เปิดภาพชี้ของเมื่อกี้นี้แบงค์ดอลลาร์หรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ไหมผมไม่แน่ใจที่อย่างที่บอกคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมต้นเรื่องเนี่ยมันมาจากกรณีที่ทางด้านของบอสเองก็เปิดใจกับช่อง8จบไปแล้วแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากแชทไลน์เรื่องในอดีตที่พวกเราเสียหายเกตเป็นคนไปเอามิจฉาชีพเข้ามาแล้วปรากฏเรื่องที่หุ้นเงินกับดิวในการแลกเปลี่ยนเงินตาเกิดความเสียหาย4ล้าน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอมันเกิดการเสียหาย4ล้านดิวก็เลยเหมือนกับเรียกประชุมซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้พอบอสให้ข้อมูลแบบนี้มาปุ๊บนั่นหมายความว่าบอสกำลังซัดไปที่เกต
อืม อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วบอสผมเล่าให้ฟังนิดนึงบอสชี้แจงเรื่องที่อีแฉ อีซอลงเอาไว้ที่บอกว่าเรื่องเอาผาด
อืม
ปรากฏผมแจ้งสั้นๆแล้วกัน
ค่ะ
บอสบอกพี่มันเป็นเรื่องในอดีต
อืม
มันมีคดีความจริงอ่ะอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมบอส
อืม ค่ะ
เรื่องเอาผาดที่เมื่อกี้ค้างเอาไว้ที่อีซอขยี้ข่าวเขาสงสัยว่าใครนะเคยมีคดีเนี่ยเอาผาดไปแล้วไม่คืนก็น่าจะเป็นบอสนั่นแหละเพราะบอสบอกใช่ครับพี่แต่มันคือเรื่องเก่าคดีนี้ผมพร้อมพิสูจน์ตัวเองแต่กลับมาเรื่องจับขังเพราะอีซอเขาก็ไปเจาะไม่รู้เขาเอาข้อมูลไปไหนโคตรลึกเลยนะบอกแก๊งของเพื่อนดิวเนี่ยเคยโดนจับขังมาแล้ว
ค่ะ
เรื่องที่ว่ามันเสียหายกันไป4ล้านปรากฏว่าวันนี้เราไปเจอเกต
ค่ะ
คนที่ถูกทิ่มไปว่าทำให้พวกเพื่อนเพื่อนดิวถูกหลอกแล้วเสียไป4ล้านเกตเปิดใจกับเราฮะตัดภาพไปที่น้องเกดเลยครับทีมงานค้างภาพนี้เอาไว้ไม่ต้องเจาะพวกผมแล้วฮะประเด็นคือเกดบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รู้จักกับดิวเป็นการส่วนตัวเพราะเขาทำงานให้ในฐานะรู้จักกับแมนแล้วก็บอส
ค่ะ
ต่อครับเมย์
ซึ่งมีการทำธุรกิจเกี่ยวกับการจำนองแล้วก็จำนำสิ่งของนะคะก่อนที่จะเกิดเหตุแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มาทำเกี่ยวกับเรื่องของการเอาเงินไทยไปแลกเป็นเงินดอลลาร์ค่ะพอติดต่อได้แล้วดาราสาวคนนี้ก็โอนเงินให้กับคนที่จะเอาเงินดอลลาร์มาให้โดยเป็นคนต่างชาติแต่สุดท้ายอย่างที่รู้เป็นดอลลาร์ปลอมก็เลยมีการเรียกให้มาประชุมกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวสาทร
นี่ ก็คือถูกดิวอริสราเรียกอันนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะแต่ดิวเขาก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แต่น้องก็บอกน้องต้องขอชี้แจงบ้างอ่ะพอเรียกเข้ามาในห้องเกิดอะไรขึ้น
5 คน เขาบอกว่ามีทั้งหมด5คนตามที่เห็นในรูปภาพนี้คือภาพที่เหมือนกับว่ามีการให้ชี้แบงก์ดอลลาร์ปลอมที่ได้มาเหมือนเป็นหลักฐานว่าเนี่ย5คนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องนะและเขาก็บอกว่างานนี้นอกจากมี5คนมีกาด2คนมาควบคุมด้วยโดยให้มีการจ่ายเงินหรือหาเงินมาให้ชดเชยครบ4ล้านบาทที่เสียไป
แต่คุณดิวไม่ได้อยู่นะ
ใช่ไม่ได้อยู่ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าโรงแรมแห่งนี้ที่ถูกนัดกันมาเคลียร์เนี่ยดิวไม่ได้อยู่แล้วยังไงต่อครับเมย์
แล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้มีการจำกัดสิทธิ์หรือกักขังหน่วงเหนี่ยวนะแต่การออกไปนอกห้องหรือไปซื้อของกินจะมีการ์ดคอยเดินตามแบบนี้
ขออนุญาตผมต้องเอาเสียงก้อนหนึ่งก่อนเมย์สำคัญคือก้อนหนึ่งเขาเนี่ยถูกลิดรอนสิทธิ์แล้วก็ถูกข่มขู่โดยตัวของดิวเนี่ยจะมีการโทรศัพท์มาเปิดลำโพงเรียกได้ว่าเกือบทุกชั่วโมงถามว่าได้เงินหรือยังโอนมาหรือยังซึ่งเป็นการทำให้ตัวเองเกิดภาวะเครียดนะฮะเสียง 5.1 นะทีมงานน้องเกดนะที่พูดประเด็นนี้ ประเด็นก็คือดิวไม่ได้อยู่แต่เขาถูกเอามารวมไว้ในห้องและประเด็นก็คือเขาถูกลิดรอนสิทธิโดยเขาอ้างนะเดี๋ยวต้องรอฟังดิวชี้แจงด้วยนะเขาอ้างว่าดิวโทรศัพท์มาเพราะดิวก็เหมือนกับเสียหายไปด้วย4 ล้านดิวโทรศัพท์มาเกือบทุกชั่วโมงถามว่าได้เงินหรือยังโอนมาหรือยังเป็นการทำให้ตัวเองเกิดภาวะเครียดจนกระทั่งเกิดอาการแพนิคป่วยเป็นภาวะซึมเศร้าโรคไบโพล่าจนกระทั่งต้องเข้ารับการรักษาทรมานกับโรคอยู่นับตั้งแต่นั้นมาส่วนตัวไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกายเพียงแต่ถูกบังคับให้ใช้คำพูดจนกระทั่งเกิดอาการเครียดแต่ในกลุ่มก็คือชินอ่ะคราวนี้ขอสลับเป็นเพจตัวคนหน่อยเดี๋ยวจะงงตัวละครเริ่มเข้ามาแล้ว
อืมใช่ค่ะ ค่ะ
นี่คือเรื่องในอดีตที่ว่ารู้จักกับกลุ่มดิวและเหมือนโดนขังตัวของชินที่คุณผู้ชมเห็นในผังชินเนี่ยแหละจะได้รับอภิสิทธิ์ในการที่เดินเข้าเดินออกได้เหตุการณ์ทั้งหมดหลังจากที่ตัวเองต้องเข้าไปอยู่ในห้องซึ่งการเดินเข้าเดินออกในการใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ยอย่างที่บอกชินได้รับสิทธิ์คนเดียวถูกไหมฮะหลังจากในกลุ่มเนี่ยจึงได้มีการเห็นบอกว่ามีการลากบางคนขึ้นไปทำร้าย
คือประเด็นก็คือว่าเขาบอกว่าเดินไปเดินมาได้แต่ชินเนี่ยที่ถูกทำร้ายเพราะว่าเดินออกไปข้างนอกแล้วไปขอความช่วยเหลือแล้วก็พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่าโดนกักขังพอกลุ่มรู้เขาก็เลยมีการลากขึ้นรถแล้วไปทำร้ายกระทืบสั่งสอน
อ้าว นี่ เพื่อให้ได้ข้อมูลสำคัญน้องเกดส่งหลักฐานว่ากลุ่มเพื่อนของคุณดิวโดนกระทืบแต่ใครสั่งไม่รู้นะไม่รู้จริงโดนกระทืบนี่ฮะ ตาเขียวอือเลย
อืม
คือต้องบอกก่อนว่านี่ดันเป็นประเด็นใหม่
ค่ะ
งอกมาจาก62ล้าน งอกมาอีกแล้วนะฮะ ว่ามีการเรียกมาคุยแล้วล็อกเหมือนขังพวกเราหรือไม่และพวกเราจะไปแจ้งความเราโดนกระทืบก็คือคุณชินแต่ย้ำดิวอริสราไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุแต่ใครสั่งไม่รู้
ค่ะ
นี่ฮะแต่มันมีการมาคุมพวกเราเลย นอกจากนี้เขาส่งหลักฐานมายืนยันกับทางช่อง8ว่าชินโดนทำร้ายจริงๆขณะเดียวกันเนี่ยตัวเองรอดออกมาได้ไม่ใช่เป็นเพราะว่าถูกกักขังจนครบ5วันแล้วเขายอมปล่อยเพราะเนื่องจากได้รับเงินไปไม่ต่ำกว่า1ล้านจากการหยิบยืมกู้เงินนอกระบบจากการยืมเงินของญาติ ส่วนตัวเอาเงินไปรวมไม่ต่ำกว่า100,000เมื่อรวมกับคนอื่นซึ่งโดนรีดด้วยและถูกจับขังเหมือนกับรีดเงินตัวเองก็เลยมีการแจ้งความสุดท้ายตำรวจบุกมาที่โรงแรมเป็นการช่วยตัวเองลงไปพร้อมกับกาดหลังจากนั้นเมื่อเจอหน้าพ่อกับแม่เขาก็เลยเหมือนกับชาร์จเข้ามาช่วยถูกไหมฮะทุกคนก็เลยได้รับการปล่อยตัวเหตุการณ์ทั้งหมดแสดงว่าหนึ่งที่ยอมโดนปล่อยเพราะหาเงินมาคืนคนบางคนแล้วถูกไหม
ใช่
แล้วแจ้งความพ่อกับแม่เข้ามาช่วยก็เลยรอด ขอฟังเสียงสัมภาษณ์น้องเกดเสียงก้อนหนึ่งก่อนนะทีมงานฟังฮะ
ตอนนี้ก็คือเป็นหลังจากที่เราออกจากสถานที่ที่เราโดนกักขังคือโรงแรมตรงสาทรใช่แล้วพอเรากลับมาถึงที่บ้าน
ครับ
เรามีอาการเป็นในส่วนของความเครียด
เหมือน panic ใช่ไหม
แล้ว ใช่ค่ะแล้วก็เป็นซึมเศร้าไปเลย
ครับ
ทำให้เราไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันปกติได้
ครับ
ก็เลยต้องไปหาหมอ ซึ่งเราโดนประเมินว่าเรามีภาวะแพนิคเครียดมีไบโพล่าคือเป็น ทุกโรคเลยที่เกี่ยวกับสภาวะสุขภาพทางจิตใช่
ทุกวันพี่ดีก็ต้องยังต้องกินยาต้องอะไรอยู่
ใช่ค่ะทุกวันนี้ยังต้องกินยาอยู่เป็นเวลา6 เดือนแล้ว
แล้ว
คือความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นการที่ทางพี่ดิวอะเหมือนกับตอนแรกเขาไม่ได้แจ้งว่าเป็นพี่ดิวนะคะทางบอสแบบแมนเนี่ยเขาแจ้งหนูว่าเป็น ทุนเทาใช้คำนี้ดีกว่า
ทุนเทา
ใช่
พูดแบบนี้เลยถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
ครับแต่ไม่ได้บอกว่าปลายทางคนนั้นคือพี่ดิวอ่ะ
ใคร ใช่และทีเนี้ยมันมีการที่จะทำการซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนดอลลาร์
อืม
อ่ะณตรงจุดนั้นที่มีการนัดหมาย
เอาเงินไทยไปเป็นเงินดอล
ถูกต้องค่ะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคนที่ถือเงินตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนี่ยคือคุณแมนเป็นคนถือแต่คนที่จ่ายเนี่ยก็คือคุณบอสซึ่งทางเราอะไม่ได้จับต้องเงิน นั้นเลย
คุณผู้ชมครับอันนี้น่าสนใจเพราะมันกำลังจะเชื่อมว่าสมัยก่อนเนี่ยทั้งคุณดิวเองกับเพื่อนๆทำอะไรกันแน่ถูกไหมแล้วสุดท้ายเกตเนี่ยโดนจับขังแต่ย้ำเกตบอกว่าดิวไม่ได้อยู่แต่ดิวเนี่ยโทรเข้ามาแล้วเกตก็ไม่ได้บอกว่าใครสั่งทำร้ายเพราะฉะนั้นคืนนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
4 ทุ่ม 15 ลับหลังข่าวนะฮะสแกน QR Code TikTok ณัฐวุฒิกับไอซ์สารวัตรเดี๋ยวคืนนี้จะมาคุยเพราะเวลาใกล้จะหมดแล้วจริงๆถ้าคุยเนี่ยลากกันเที่ยงคืนเลยนะฮะณัฐวุฒิไปได้หลักฐานมาเยอะมากคุณผู้ชมฮะกลับมาตรงนี้
ค่ะ
เกตจบไป เอาทีละเปลาะนั่นหมายความว่าพอเราฟังมาถึงตรงนี้แยกเป็น2ก้อนคดี62ล้านพรุ่งนี้ทางด้านของเมวาสนาจะไปแจ้งความ
ค่ะ
รายงานว่าฉ้อโกง
อืม
เอาผิดกับดิวอริสราแต่คุณดิวยังบริสุทธิ์อยู่นะ ก้อนที่2คือคดีใหม่
ค่ะ
คดีที่เมื่อกี้นี้เปิดภาพเมื่อกี้ตอนชี้ดอลลาร์ก็ได้เป็นกวนที่รู้จักกับดิว
อืม
กำลังออกมาบอกว่าเหตุการณ์นี้ตัวเองเคยโดนกักขัง
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าดิวเป็นคนสั่งถูกไหมฮะคำถามก็คือแล้วสมัยก่อนดิวทำธุรกิจอะไรเมื่อวันนี้เกตดันบอกว่ามันมีเรื่องที่คุยกันตอนนั้นแลกแบงก์ดอลลาร์แต่ปรากฏว่าสุดท้ายมันออกจะเทาๆนิดหนึ่ง
ค่ะ
ต้องรอคุณดิวชี้แจงด้วยถูกไหมต้องรอคุณดิวชี้แจง62ล้านก้อนนี้ทั้งหมดอยู่ที่ไหนคำตอบก็คือเราเจอทั้งคุณบอสเจอทั้งคุณบิลลี่ บิลลี่โยนไปหาบอสบอสโยนกลับไปหาแมนคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้น62ล้านหรือตอนนี้อยู่ที่แมน